สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและน้าๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมน้าต้อสายจ๊ากก็พาทุกท่านมา Fishing on tour ที่อ่างเก็บน้ำบางพระครับ วันนี้เรามาหมายท่าตะควนครับ เป็นหมายของ สี่จี ครับ ก็ยังไงก็คอยติดตามรับชมครับ ว่าวันนี้เราจะมีปลานิลโบ้มากินเบ็ดกันไหมครับ ครับคอยติดตามรับชมครับ มาแล้วครับตะเพียนตัวแรกครับ ไซส์สวยๆนะครับ ครับ มาอีกตัวนะครับ นินโบครับนินเอ้ยตะเพียนครับปลาตะเพียนครับ ตัวนะครับ ครับ มาแล้วครับจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับ ไม้สุดท้ายครับมาเลยครับ ยอดครับนี่ครับโอ้โห ไซโบโบครับปลานิลครับคิดว่าจะแห้วแล้วครับ ครับ มาเดี๋ยวมาแกะกันดูครับ พอดีไม่ได้ถ่ายตอนที่อัดปลาครับ เพราะว่าเก็บของหมดแล้วครับจะกลับแล้วครับ มาดูกันครับ นี่ครับ โบโบครับ โลครึ่งน่าจะได้ครับตัวนี้ ปิดคลิปเลยแล้วกันครับ ขอบคุณนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ช่อง YouTube ของน้าต้อสายจ๊าก Fishing on tour ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่ครับปิดคลิปด้วยปลานิลไซโบโบครับโลครึ่งน่าจะมีครับ นี่ ยอด